สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผม วันนี้ น้องพีจะพาหนูใบเตย ไป เล่นในป่านะครับผม พาน้องพีกับหนูใบเตยนะครับผม พาหนูใบเตยไป แม่น้ำมูลนะครับ เดินเต็มถนนเลยครับผม วายเดินเต็มถนนเลยควาญน้องพี มาแล้วมาแล้ว มา กับควาญน้องพีนะครับผม <laughs> ว้ายรถเข้ามาแล้วรถใหญ่เข้ามาแล้ว รถใหญ่เข้ามาแล้วจะเป็นยังไง เอา อันนี้เร็ว มา มามา มาลูกมา รถใหญ่มาแล้ว มาแล้วรถหกล้อใหญ่มาครับ มาแล้วมาแล้ว มาได้ไหม มา มา มานี่มานี่เร็ว มานี่มานี่ นำโดยควาญน้องพีนะครับ ว้ายรถมาแล้ว เดินเต็มถนนเลย กินอะไรครับแวะกินนะครับผม ใบเตยแวะกินนะครับมาเร็วมาเร็วน้องเตยเร็ว เตยมาเร็ว เตยมามามา มาเร็วมาเร็ว ควานน้องพีนะครับ ควานจิ๋ว จะพาหนูใบเตยนะครับไป เข้าป่าที่แม่น้ำมูลนะครับผม มา มาเร็ว มาเร็ว น้องพีเป็นไงบ้าง ฮะ ขี่ง่ายไหม ขี่ง่ายเหรอครับ ขี่ง่ายเหรอครับ
ทำไมเขาไปจับช้างกิน
ไหน อ๋อ ไม่รู้ เอาแล้ว ครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ